สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่ในเกมสุ่มของ truemoney Wallet นะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีโอกาสสุ่มอีกแล้ว 3 ครั้งนะสำหรับใครที่จะทำการสุ่มก็สามารถสุ่มได้นะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูอยู่ตรงนี้นะกล่องสุ่มลุ้นรับ coin นะครับจะเกี่ยวเนื่องกับ truemoney Coin ของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะทำการแลกนะครับ หรือซื้อผ่าน Lazada พวกช้อปปิ้งเซเว่นบ่อยๆนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ และเราสามารถนำ coin ที่เราสามารถสุ่มได้นะครับ เอาไปแลก truemoney Wallet ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการแลกของเราก็จะเป็นการแลก coin ของเราตรงนี้นะนี่ coin ของเราที่เราสามารถแลกได้นะครับการแลกเข้า truemoney Wallet นะครับ จะมีตรงนี้นะขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1 บาทเท่านั้นใช้คะแนนเพียงแค่ 15 คะแนนนะครับ ตอนนี้ผมสะสมไปถึง 300 คะแนนแล้วนะ ใช้ คะแนนเพียงแค่ 300 คะแนนนะครับ ในการแลกอยู่ที่ 20 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถือว่าคุ้มในคลิปนี้นะครับ เราจะมาถอนลองดูแล้วกันนะ ว่าจะคุ้มไหม แล้วก็เราจะมาสุ่มลองดู 3 ครั้งนะครับ ว่าจะสามารถสุ่มได้เยอะไหมนะครับ ในคลิปนี้สัปดาห์นี้เรามีโอกาสสุ่มได้ 3 ครั้ง มาดูครั้งแรกของเรานะ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะสุ่มอยู่ที่ 5 คอยไหม 20 คอยหรือ 100 คอยเลยนะ เอาเราจะสุ่มอยู่ที่20 คอยก่อนอ่ะ20 คอยก่อนอ่ะกดคลิกสุ่มไปเลยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถสุ่มได้ไหม ได้ไหมทุกคนมาหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วนะครับ มาดูว่าจะได้อยู่ที่กี่คอยกัน มาแล้วทุกคนกล่องสุ่มของเรารอบนี้ กี่คอยกัน ได้ไหมเนี่ย โอ้โห อะไรจะหมุนขนาดนั้นเนี่ย จะเปิดแล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่มได้อยู่ที่ 3 คอย โอ้โห จากเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ จาก 20 คอยนะ เราได้อยู่ที่ 3 คอยอ่ะรอบนี้เราเปลี่ยนเป็น 100 คอยกันบ้างนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 คอยนะครับ โอ้โห เยอะมากๆอ่ะสุ่มได้เลยนะครับ มาเลือกสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถสุ่มได้อะไรนะครับ ในรอบนี้นะครับมาลุ้นกันนะ เปิดมาแล้วครับทุกคน ได้อะไร เปิดสิเปิดสิ80 coin เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราทำการดาวน์โหลดสำหรับ coin ของเราก่อนนะเราได้รับอยู่ที่80 coin นะเมื่อกี้ตรงนี้น่าจะเป็นการ์ดนางฟ้าหรือเปล่านะเป็นการ์ดที่เราเอาไว้สะสมนะเดี๋ยวมาดูกัน คอลเลกชันนะตรงนี้สามารถสะสมไปดูคอลเลกชันได้นะเดี๋ยวมาดูคอลเลกชันของเราก่อนนะ ได้ไหมทุกคนเข้าใหม่เลยแล้วกันเน็ตโคตรช้าบอกเลย โอ้โหไม่ได้นะ ก็คือนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะจะต้องครบ6ตัวเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่า coin นะรอบนี้สุ่มไปอีก100 coin นะครับ100 coin นะมาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับกดคลิกสุ่มไปเลยนะมาลุ้นมาลุ้นรอบนี้ครั้งสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่สุ่มก็รีบสุ่มนะทุกคน ได้ไหม กี่ coin โอ้ผมว่าไม่น่าได้นะ จะได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหมเปิดออกมา เปิดออกมาได้อะไรมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ขีดค่าไปเลยทุกคน มาลุ้นมาลุ้นนะ500 coin 80 coin โอ้80 coin เหมือนเดิม โอ้โหก็นึกว่าจะได้เยอะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ที่ประมาณ80 coin นะครับถือว่าครั้งนี้นะครับไม่คุ้มนะรอบนี้ไม่คุ้มนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเราจะทำการแลกนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถแลกได้ไหมนะครับเราจะใช้ coin เยอะไหมนะครับในการแลกเราจะใช้คะแนนเพียงแค่75 coin เท่านั้นนะครับที่เราสะสมได้นะก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับนี่สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับสามารถเอามาแลก truemoney wallet ได้นั่นเองมาดูกันว่าจะสามารถแลกได้ไหมทำการกดแลกคูปองทำการกดคลิกยืนยันนะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะได้ไหม มาลุ้นมาลุ้นนะครับจะสามารถแลกได้ไหมนี่ตอนนี้นะครับเราแลกสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันบวกเยอะไหม บวกเยอะไหมนะครับรอบนี้ นี่สังเกตดูนะครับ จะบวกเพิ่มอยู่ที่5บาทนะครับเงินคืนจากโปรโมชั่น truemoney Coin นั่นเองของเราก็บวกเพิ่มมา5บาทนั่นเองสำหรับใครที่จะทำการสะสมก็เอาไปสะสมได้นะถือว่าคุ้มไปพอสมควรอยู่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลด truemoney wallet เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับคลิปนี้ก็ไม่น่าคุ้มนะสัปดาห์นี้ไม่น่าคุ้มเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าจะคุ้มไหมในคลิปหน้าละกันโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ